เพราะว่าการที่เราดื่มเนี่ยมันทำให้ร่างโคลนนิ่งเราออกมาไวกว่านะคะอุ้ย เอ้า เดี๋ยวตายเลย เอ้ายังไงล่ะเฮ้ย สวัสดีทุกคนเลย วันนี้เราก็จะมาเล่น map เกี่ยวกับโคลนนิ่งตัวเองนะ จะบอกว่า map นี้มันชื่อว่า Clone Yourself นะคะ หรือว่าเป็นการโคลนนิ่งตัวเองนั่นเอง แต่ว่า map นี้เป็น map โคลนนิ่ง map ใหม่นะคะ จะเห็นว่าด้านหลังเรานั้นนะดูแบบว่าชุลมุนมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถโคลนนิ่งตัวเอง หรือว่าเสกร่างตัวเองเนี่ยออกมายังไงบ้างนะคะแล้วก็กดโคลนเลยนะคะ นี่ก็จะมีร่างเราออกมานะคะคลิกหนึ่งทีก็ออกมาหนึ่งทีนะคะ มาจ้าออกมาเยอะๆเลยจ้าออกมาจ้าตอนนี้เราเหมือนมดเลยอะโอ้เหยียบแล้วเหยียบแล้วตายไหมไม่ตายนะโอเคนะขอบคุณมากที่แบบนี้ให้เหยียบกันได้โดยที่ไม่ตายเอามาประมาณเท่านี้พอเดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวจะมาขี่หัวแบบนี้ไม่ได้นะออกไปเอาเฮ้ยไม่ลงด้วยเอาลงแล้วกดยังไงโอ้เนี่ยกดให้ตามมาเอา ตามมาเดี๋ยวตามยังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ทำไมมันดูแบบโยเยะขนาดนี้ ตอนนี้เรากดให้ร่างโคลนนิ่งนะคะ เราตามมาแล้ว โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงทำไมมันดูแบบเอาไต่ขึ้นไปสูงอีกยังไงเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันมหากรรมกวางโจวปะเนี่ยเดี๋ยวมีการต่อตัวด้วยนะคะ สุดยอดเลย โอ้ ต่อตัวขึ้นไปแบบนี้เลยเอาตามมาอ่ะจะสังเกตว่าเราเดินไปไหนนะคะ ตัวโคลนนิ่งของเราก็จะตามมาเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะมีหมายเลขด้วยคืออะไรอย่าบอกนะว่าให้เรียงแถวหน้ากระดานกดแล้วเนี่ยกดแล้วก็ไม่ยอมเรียงแถวกัน เดี๋ยวอย่าดื้อดิอย่าดื้อบอกว่าอย่าดื้อกันไง ไปเรียงแถวกันเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวคืออะไร <laughs> รู้สึกว่าตัวโคลนนิ่งเราเริ่มไม่เชื่อฟังแล้วนะเฮ้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากด delete ไปก่อนแล้วกันนะคะกด delete ไปเลยนะคะกดยังกด delete ไปแล้วอ่ะงั้นลองดูอีกรอบนึงนะมาเรียงแถวกัน นี่ค่อยใช้ได้หน่อยนะคะนี่ค่ะทุกคนก็จะไปเรียงแถวกันแบบนี้เรียงแถวกันแบบสวยงามเดี๋ยวแป๊บนึงนี่นายนะอย่ามาเหยียบเราได้ไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหพอสั่งให้เรียงแถวก็เรียงแถวกันแบบสวยงามเลยดีมากพลทหารแล้วก็มีการแบบว่าเรียงแถวกันแบบตอนลึกด้วยนะไปจ้ะ พลทหารทั้งหมดเรียงแถวกันแบบตอนลึกเป็นไงทุกคนสามารถสั่งร่างโคลนนิ่งได้อย่างใจ แล้วตอนนี้นะคะร่างโคลนนิ่งเราก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะยืนกันเป็นแถวตอนลึกแบบนี้ หัวแถวตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนู้นซึ่งเราสามารถนับได้เลยนะคะว่าร่างโคลนนิ่งเราตอนนี้มีกี่ตัวนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 29 ตัวนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงอะไรโอ้อุ้ยอะไรมาเหยียบเราเมื่อกี้นี้ร่างโคลนนิ่งเรากระเด็นมาตรงนี้เลยอะคำสั่งต่อไปนะคะเดี๋ยวเราให้ร่างโคลนนิ่งเราเนี่ยกลายเป็นตัวใหญ่บ้างดีกว่านะเอาทำไมไม่ใหญ่เลยเดี๋ยว <laughs> อ๋อเราต้องเพิ่มไซส์เองโอเคเอาใหญ่ประมาณไหนดีใหญ่สุดเอาแบบใหญ่สุดเลยนะคะใหญ่สุดมาดูกันว่าจะใหญ่ได้แค่ไหนตอนนี้นะคะเรายังสามารถใหญ่ได้อีกนะคะไปจ้าจะสังเกตว่าเพื่อนเรานะเอาเดี๋ยวนะอ๋อหมดแล้วนะคะถ้าเกิดต้องการ up size อีก 50% ให้จ่าย 3-4 Robux อ้าวลองดูสิไปเลยจ้าแล้วเราก็จะสามารถยังไง ตัวใหญ่ได้อีกนะคะนี่ไงเราสามารถขยายตัวใหญ่ได้อีกทุกคนแล้วเราก็ขยายไปเลยสิคะรออะไรล่ะคะ ก็จะกลายเป็นว่าร่างเราเนี่ยใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ หมดแล้วนะคะสามารถใหญ่ได้แค่นี้เอาแหละเดี๋ยวเรานะคะทำให้ร่างโคลนนิ่งของเรานะคะใหญ่ตามดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวทำไมล้มอ่ะเอาล้มเลยเดี๋ยว <laughs> ล้มเลยเดี๋ยวนะเสกร่างโคลนนิ่งเราออกมาก่อนนะอยู่ไหนอ๋ออยู่ด้านบนเนี่ยฮะร่างโคลนนิ่งร่างใหญ่ๆเรานะคะอยู่ด้านบนนี่ไงกำลังร่วงลงมาเอาอยู่ไหนโอ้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 ล้มล้มเดี๋ยวโดนอะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาเฮ้ยกระโดดสูงเฉยเลยช่วยด้วยเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวกลายเป็นว่าเรากระโดดสูงขนาดนี้เหรอเฮ้ยนี่มันหน้าใครอ่ะเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่มันหน้าใครอะเฮ้ยทำไมเหลือแต่หัวกับหน้าคืออะไรเนี่ยถ้าเกิดเราตัวใหญ่เนี่ยเราก็จะเดินช้านิดนึงโอ้เดี๋ยวโอเคโอเคแล้วก็ล้มง่ายด้วยนะคะเอาละเดี๋ยวเราเสกร่างเราออกมาอีกดีกว่ามาแล้วนะคะโอ้โหเดี๋ยวเสกทีนึงก็ล้มทีนึงอ้าวแล้วตอนนี้นะคะก็ล้มกันละเลนานาและตอนนี้ร่างใหญ่พี่นิวนะคะมารวมตัวกันตรงนี้ ตามมาเร็วตามมาให้กดตามมาตามมาแล้วนะคะเดี๋ยวใจเย็นตามมาไม่ใช่เดินมาเตะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวตามมาเฉยๆไม่ต้องเดินมาลุมโอ้ยตายแล้วทุกคนมาตามมาแล้วร่างนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นนอนกระดึบกระดึบอยู่ <laughs> โอเคโอ้โอ้ไม่ต้องเหยียบกันไม่ต้องเหยียบกันนะใจเย็นนะแค่ให้ตามมาไม่ต้องเหยียบกันโอ้มันดูวุ่นวายเหลือเกินทุกคนอ่ะมาเข้าแถวกันดีกว่าแล้วมาดูกันนะคะว่าร่างใหญ่เนี่ยจะเข้าแถวไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมาไปเข้าแถวกันนะจะยอมเข้ากันไหมเนี่ยเดี๋ยว <laughs> โอ้ยตอนนี้ร่างโคลนนิ่งเนี่ยเหยียบพี่นิวไปแล้วนะเดี๋ยวเราอุตส่าห์ทำให้เธอเนี่ยมีชีวิตขึ้นมาแล้วเธอจะมาเหยียบย่ำเราแบบนี้ไม่ได้โอ้บางอันตก map ไปแล้วบางตัวตก map ไปเลยทุกคนโอ้ยช่วยด้วย <laughs> ตอนนี้เราเปลี่ยน map แล้วทุกคนแล้วก็มีเราอยู่ใน map นี้คนเดียวด้วยไม่ต้องซื้อ VIP นะเนี่ยก็อยู่คนเดียวอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันเล่นยังไง map นี้บอกก่อนนะว่า map นี้ก็เป็น map เกี่ยวกับโคลนนิ่งร่างเหมือนกันนะคะเดี๋ยวพี่นิวนะคะลองใช้นี่ item นี้ในการเสกร่างเราออกมากันนะคะเอาเฮ้ยไหนล่ะอ้าวอ๋อนี่ไงออกมาแล้วโอเคออกมาช้าหน่อยนะคะอ้าวก็ออกมาแหละแต่ว่ามันจะออกมาช้าหน่อยนะทุกคนส่วน item อันที่สองนะคะคืออะไรอะเดี๋ยวนะดื่มเข้าไปอ๋อพอดื่มเข้าไปก็จะมีร่างโคลนนิ่งเราออกมาเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ออกมาไวกว่าอันเมื่อกี้นี่นะเอ้าเราก็ดื่มดีกว่าทุกคนนะเพราะว่าการที่เราดื่มเนี่ยมันทำให้ร่างโคลนนิ่งเราออกมาไวกว่านะคะอุ้ย เอ้า เดี๋ยวตายเลย เอ้ายังไงล่ะเฮ้ยเรากลายเป็นตัว noob เลยนะคะ เอ้าเดี๋ยว แล้วเราออกมาอยู่นอกกำแพงพระราชวังเฉยเลยเฮ้ยเดี๋ยว เอาเดี๋ยวแป๊บนึง เอาร่างเราคืนมาได้ไหมอ่ะ ไม่เอาร่าง noob ดิ ตอนนี้เรากลับคืนสู่ร่างแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเรานะทำการ เสกร่างโคลนนิ่งเรานะคะ ออกมาเรื่อยๆดีกว่านะคะ เอาออกมาสัก 1,000 ร่าง โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย 1,000 ร่างมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าเราก็เอาออกมาให้เต็มบริเวณนี้เลยแล้วกันนะคะ เอาล่ะตอนนี้นะพี่นิวก็เอาออกมาเต็มเลยนะคะอ้าวแล้วร่างนั้นมันไปอยู่ข้างบนได้ไงล่ะนั่นหลังจากที่เราเสกร่างเราออกมาเต็มขนาดนี้แล้วทำไงต่ออ่ะเดี๋ยวนะอันนี้มันคือเครื่องมืออะไรอ่ะสามารถกดปุ่มอะไรได้ไหมกดไม่ได้ด้วยเดี๋ยวนะเราไม่กล้าเข้าไปใกล้ลองดันร่างเราเข้าไปใกล้ดิไปจ้ะเข้าไปใกล้เลยยังไงเอาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่มันเป็นตู้อะไรสักอย่างนะทุกคนนะอ่ะยังไงอ๋อโดนได้นะก็ไม่มีอะไรนะก็ไม่อ้าวทำไมเราตายล่ะแต่ว่าร่างโคลนนิ่งเราไม่ตายอ้าวเฮ้ยทุกคนจะบอกว่าอยู่ดีนะคะร่างโคลนนิ่งเรานะคะก็หายไปเลยนะคะอ้าวเดี๋ยวมันอยู่ได้แค่แป๊บเดียวเหรอพอผ่านไปสักพักหนึ่งนะร่างโคลนนิ่งเรามันก็จะหายไปเองแล้วตอนนี้นะคะพี่นิวก็เสกออกมาใหม่นะเดี๋ยวเราลองมาใช้ item อื่นกันบ้างนะคะ item นี้คืออะไรก็ไม่รู้อะยังไงอะลองใช้กับร่างโคลนนิ่งเราอุ๊ยพอเราไปใช้กับร่างโคลนนิ่งเรานะคะร่างโคลนนิ่งเราก็เลือดลดนะเนี่ยดูดิทุกคนเห็นป้าด้านบนนั้นน่ะเป็นการกำจัดร่างโคลนอ้า ฮะ โอ้โหเดี๋ยวนะ อุ้ย อุ้ยทุกคนทุกอย่างตรงนี้พังหมดเลยแล้วพื้นนะคะพื้นยุบลงไปด้วยพื้นหายไปเลยนะเกิดจากการระเบิดเมื่อกี้นี้นั่นมันอาวุธอะไรกันเนี่ยช่างรุนแรงเหลือเกินแล้วดูร่างโคลนนิ่งเราแล้วดูพื้นดิพื้นยุบหายไปเลยนะคะโอ้โหนี่คือเศษซากของเราไม่นะเดี๋ยวทำไมมันรุนแรงขนาดนี้เป็นการเกิดระเบิดที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะเมื่อกี้นี้ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการเสกร่างโคลนนิ่งเราออกมาแล้วก็เอาปืนออกมานะคะไหนลองดูซิโห โอ้อุ้ยเอ้าเดี๋ยวเอ้าทำไมเป็นระเบิดบนฟ้าล่ะเฮ้ยเดี๋ยวอ่ะยิงข้างล่างยิงข้างล่างเป็นระเบิดบนฟ้าโอ้ โอ้โห โอ้รุนแรง มากเลยอ่ะแล้วก็มาเกิดด้านนอกนะคะมาที่ map ต่อมานะคะจะบอกว่า map นี้ทุกคนเห็นไหมว่านี่คือร่างพี่นิวอีกร่างหนึ่งนะคะเวลาเราเดินไปไหนเนี่ยอ่ะมันเดินตามนะคะอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นกระจกที่สะท้อนเห็นตัวเราเหมือนกับว่าเราเนี่ยส่องกระจกอยู่ตลอดเวลาเวลาเราเดินไปไหนเนี่ยมันก็จะเดินตามนะคะอ่ะสมมติเราเดินเข้าไปในนี้อ่ะมันก็เดินตามเข้าไปนะสมมติเราเดินไปนั่งนะคะอ้าวมันก็ไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าอารมณ์เหมือนมันเป็นกระจกที่สะท้อนตัวเรานั่นเองไปไหนไปกันจะเดินแยกทางอันนี้คือประตูอะไรอ่ะลองเข้าไปกันดูนะคะฟ้าบอุ้ยแล้วเราก็โผล่มาเจอเราอีกคนนึงนะคะอุ้ยเดี๋ยวนะอารมณ์เหมือนเป็นกระจกเลยอ่ะมันเป็นคนละห้องกันนะทุกคนนะเนี่ยอ่ะเดินเอาหน้าชนกันเลยไหมล่ะอ่ะยังไง <laughs> เฮ้ยเหมือนกระจกเลยอ่ะคือแบบนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนมันเป็นการแบบว่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงทำไมคนนั้นมันเหลือแค่แขนนะนั่นแค่แขนเอาไว้เดี๋ยวแล้วตัวไปไหนแล้วทำไมร่างคนนิ่งเธอเหลือแค่แขนเดี๋ยวนะตาฝาดไปเนี่ยแป๊บนึงนะเอาเหลือแค่แขนจริงด้วยวันนี้นะพี่นิวก็ได้มาเล่น map นะคะเกี่ยวกับร่างโคลนนิ่งเกี่ยวกับการเสกร่างตัวเองออกมานะคะซึ่งในเกม Roblox เนี่ยมันก็มี map ประมาณนี้หลาย map เลยถ้าเกิดใครอยากเข้ามาเล่นนะเดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ทั้ง3 map เลยแล้วกันนะส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับร่างโคลนนิ่งหรือว่าร่างในกระจกเรานะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บแป๊บนึงนะตอนแรกเธอมีแค่แขนแต่ว่าตอนนี้ร่างเธอแขนหายไปข้างนึง นี่เธอโอเคหรือเปล่าอ่ะเราว่าร่างโคลนนิ่งเธอไม่โอเคเท่าไหร่นะพอตอนนี้เหลือแค่แขนเอ้าเมื่อกี้ยังเห็นทั้งตัวอยู่เลยเดี๋ยวเราว่าเธอไม่โอเคแล้วแหละไปหาหมอไหมอ่ะนี่ดูเหลือแค่แขนนะทุกคนเอ้าเมื่อกี้แขนหายเหลือตัวเอ้าตอนนี้ตัวหายเหลือแขน